สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งในพื้นที่แห่งนี้ พื้นที่ที่ความเงียบสงบจะโอบกอดจิตใจ และเรื่องราวที่ดูเหมือนลี้ลับ จะกลายเป็นกระจกเงา สะท้อนความจริงบางอย่างในชีวิตของคุณสำหรับค่ำคืนนี้ หรือช่วงเวลาที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี้ ผมอยากชวนคุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลึกจนสัมผัสได้ถึงความเย็นฉ่ำของอากาศ แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ราวกับเกลียวคลื่นที่กำลังม้วนตัวกลับลงสู่มหาสมุทรครับ หัวข้อของเราในวันนี้คือ มหาสมุทรที่ซ่อนความลึกลับดำมืดไว้มากกว่าที่คุณคิดไว้มากมายนัก เมื่อได้ยินคำว่ามหาสมุทรคุณนึกถึงอะไรครับ บางท่านอาจนึกถึงแสงแดดที่ตกกระทบผิวน้ำเป็นประกายสีทอง บางท่านนึกถึงความอิสระเสรี แต่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วในใจของมนุษย์ทุกคนมีความหวาดกลัวต่อสิ่งที่เรียกว่าความลึกซ่อนอยู่ เรากลัวเพราะเรามองไม่เห็นก้นบึ้ง เรากลัวเพราะเราไม่รู้ว่าภายใต้ผืนน้ำสีน้ำเงินเข้มนั้น มีอะไรซ่อนตัวอยู่บ้าง และนั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญของชีวิต มนุษย์เรามักพยายามทำทุกอย่างให้ชัดเจน พยายามสาดส่องแสงไฟไปในทุกมุมมืดของชีวิต เพราะเราเชื่อว่าความรู้คือความปลอดภัย และความไม่รู้คืออันตราย แต่เคยไหมครับ ที่ยิ่งเราพยายามค้นหาคำตอบ ยิ่งเราพยายามควบคุมกระแสน้ำแห่งชะตาชีวิต เรากลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้า และจมดิ่งลงสู่ความวิตกกังวลที่ลึกกว่าเดิม วันนี้ผมจึงอยากเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งอุทิศทั้งชีวิตเพื่อทำแผนที่ความมืดมิด แต่กลับหลงทางเสียเอง จนกระทั่งเขาได้เรียนรู้วิธีที่จะเป็นเพื่อนกับมหาสมุทรในใจ เรื่องราวของเขาอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยปลดล็อกความหนักอึ้งในใจของคุณในขณะนี้ก็ได้ครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณวินิต วินิตเป็นชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่หากมองจากภายนอก เขาคือภาพตัวแทนของความสำเร็จและความมั่นคงในยุคสมัยใหม่ เขาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าทีมสำรวจทางธรณีวิทยา และอุทกศาสตร์ใต้ทะเลลึก ให้กับบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ หน้าที่ของวินิตไม่ใช่การดำน้ำลงไปดูปะการังที่สวยงามนะครับ แต่มันคือการใช้เทคโนโลยีโซนาที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก เพื่อสแกนพื้นผิวโลกที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรในระดับความลึกที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึง วินิตคือชายผู้ทำแผนที่ความมืด เขาคือนักบุกเบิกในยุคดิจิทัล ที่เชื่อมั่นในข้อมูลเหนือสิ่งอื่นใด บุคลิกของวินิตเป็นคนเงียบขรึม สุขุม และมีความแม่นยำในทุกระเบียบนิ้วของชีวิต เขาใส่แว่นตาไร้กรอบที่สะท้อนแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา การแต่งกายของเขาเนียบกริบเสมอ แม้จะอยู่ในห้องควบคุมบนเรือสำรวจ เสื้อเชิ้ตที่รีดเรียบ กางเกงสแลกเข้ารูป ทุกอย่างในชีวิตของวินิตถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ เหมือนกับตาราง Excel ที่ซับซ้อน เขาเชื่อเสมอว่า สิ่งที่วัดค่าไม่ได้คือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และทุกความลึกลับมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เสมอ สำหรับวินิต มหาสมุทรไม่ใช่บทกวี แต่มันคือสมการฟิสิกส์ขนาดใหญ่ที่มีตัวแปรเรื่องแรงดัน อุณหภูมิ และความหนาแน่น แต่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูแข็งแกร่งและมั่นคงนั้น วินิตกำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ในจิตใจ ที่เขาเองก็พยายามกดทับมันไว้ วินิตเป็นโรคอ่อนนอนไม่หลับเรื้อรังมานานหลายปี ทุกครั้งที่เขาหลับตาลง เขาจะไม่ได้เห็นความมืดที่สงบเงียบ แต่เขากลับเห็นภาพของเส้นกราฟที่วิ่งวนไปมา ได้ยินเสียงสัญญาณโซนา ปิ๊ง ปิ๊ง ดังก้องอยู่ในหูตลอดเวลา ความย้อนแย้งในชีวิตของวินิตคือ เขาทำงานเพื่อเปิดเผยความลับของโลก แต่เขากลับปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง เขาไม่เคยเล่าเรื่องความเครียดหรือความกลัวให้ใครฟัง ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่เริ่มห่างเหิน หรือลูกชายที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่น วินิตเลือกที่จะแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า และเชื่อว่าเขาสามารถจัดการทุกอย่างได้เหมือนกับการจัดการข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ ความลึกลับดำมืดที่วินิตพยายามสำรวจใต้ทะเล กลับเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของเขาเอง เขามักจะฝันประหลาด ฝันว่าตัวเองกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่ในความมืดมิดที่ไร้ก้นบึ้ง ไม่มีแรงโน้มถ่วง ไม่มีทิศทาง และที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีข้อมูล ในฝันนั้นเขาพยายามตะโกนเรียกหาคำตอบ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงความเงียบงันที่กดทับจนแทบขาดใจ วินิตตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยเหงื่อที่ชุ่มโชก พร้อมกับคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ และถ้าวันหนึ่งเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ ชีวิตเราจะพังทลายลงไหม นี่คือสภาวะของมนุษย์วัยทำงานจำนวนมากครับ ที่เราสร้างเกราะปกป้องตัวเองด้วยหน้าที่การงานความสำเร็จ จนลืมไปว่าภายในเกราะนั้น เนื้อแท้ของจิตวิญญาณกำลังสั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บเพียงใด จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของเรื่องนี้เกิดขึ้นในภารกิจล่าสุดของวินิต โครงการนี้มีชื่อรหัสว่า Deep Horizon เป็นการสำรวจร่องลึกก้นสมุทรแห่งใหม่ ที่เพิ่งถูกค้นพบในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ร่องลึกนี้มีความลึกมากกว่า หมื่น เมตร ซึ่งถือเป็นจุดที่อันตรายและลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลก วินิตและทีมงานทุ่มเทเวลากว่า หก เดือนในการเตรียมการ และเมื่อเรือสำรวจเดินทางมาถึงจุดหมาย พวกเขาเริ่มหย่อนยานสำรวจไร้คนขับลงสู่ความมืดมิด วินิตเฝ้าดูหน้าจอที่แสดงภาพจำลองสามมิติด้วยใจจดจ่อ ข้อมูลเริ่มหลั่งไหลเข้ามา เส้นกราฟความลึกพุ่งดิ่งลงเรื่อยๆ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ที่ระดับความลึก เก้าพันห้าร้อย เมตร สัญญาณภาพและข้อมูลทั้งหมดดับวูบไป ไม่ใช่การขัดข้องทางเทคนิคปกติ หน้าจอไม่ได้เป็นสีดำสนิท แต่กลับเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน static noise ที่แปลกประหลาด มันไม่ใช่เสียงซ่าๆของคลื่นวิทยุทั่วไป แต่มันมีจังหวะ จังหวะที่สม่ำเสมอ ราวกับเสียงการเต้นของหัวใจ หรือเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา วินิตพยายาม reboot ระบบ พยายามใช้ตรรกะและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย เขาตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้นด้วยความตื่นตระหนก แต่ยิ่งพยายามแก้ไข เสียงสัญญาณนั้นก็ยิ่งดังชัดขึ้น ก้องกังวานไปทั่วห้องควบคุม ลูกทีมต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่นแต่วินิตผู้ซึ่งยึดถือความแน่นอนเป็นสรณะ กลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา เขาสั่งให้ดึงยานสำรวจขึ้นทันที แต่เมื่อยานกลับขึ้นมาถึงผิวน้ำ สภาพของมันปกติดีทุกอย่าง ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีน้ำเข้า แต่ข้อมูลที่บันทึกได้กลับว่างเปล่า ยกเว้นไฟล์เสียงไฟล์เดียว เสียงหายใจที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังนั้น วินิตนำไฟล์นั้นกลับมาฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในห้องพัก เขาพยายามวิเคราะห์ความถี่ แยกแยะคลื่นเสียง แต่ยิ่งฟัง เขายิ่งรู้สึกว่าเสียงนั้นไม่ได้มาจากใต้ทะเล แต่มันกำลังดังก้องมาจากข้างในตัวเขาเอง ความล้มเหลวในการหาคำตอบครั้งนี้ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้กำแพงความมั่นใจของวินิตพังทลายลง เขาเกิดอาการ panic attack อย่างรุนแรงกลางห้องประชุมผู้บริหาร เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแค่รู้สึกว่าความมืดมิดที่เขาพยายามส่องไฟใส่มันกำลังจ้องมองเขากลับ และเขาไม่มีอาวุธใด ๆ จะไปสู้กับมันได้เลย วินิตถูกสั่งพักงานชั่วคราว แพทย์แนะนำให้เขาไปพักผ่อนในที่ที่ห่างไกลจากความเครียด ภรรยาของเขาจึงจองที่พักในหมู่บ้านชาวประมงเล็ก ๆ แห่งหนึ่งทางภาคใต้ หมู่บ้านนี้ชื่อว่าอ่าวแสงจันทร์ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ตัดขาดจากโลกภายนอก สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงยาก และที่สำคัญมันอยู่ติดกับทะเลที่วินิตทั้งรักและเริ่มหวาดกลัว วินิตเดินทางมาที่นี่ด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้ เขาหอบหิ้วแล็ปท็อปและฮาร์ดดิสก์ที่มีไฟล์เสียงปริศนานั้นมาด้วย หวังว่าจะใช้เวลาว่างในการไขความลับนี้ให้ได้ แต่หารู้ไม่ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้พาเขามาเพื่อหาคำตอบ แต่พาเขามาเพื่อวางคำถามลงต่างหาก ที่อ่าวแสงจันทร์บรรยากาศแตกต่างจากห้องแลบที่เย็นเฉียบของวินิตอย่างสิ้นเชิง อากาศที่นี่อบอุ่น รสเค็มของเกลือลอยอวนในอากาศ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังสม่ำเสมอราวกับเพลงกล่อมเด็ก วินิตใช้เวลา สองถึงสาม วันแรกคลุกอยู่แต่ในห้องพัก จ้องมองหน้าจอพยายามวิเคราะห์ข้อมูลเดิมๆ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง เมื่อไฟในห้องดับลงเนื่องจากพายุเข้า วินิตจำใจต้องเดินออกมาที่ระเบียง และนั่นทำให้เขาได้เห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ศาลาริมหาดท่ามกลางความมืดมิดและลมกระโชก
ชายชราผู้นั้นชื่อลุงอิน ลุงอินเป็นชายวัย เจ็ดสิบ ปี รูปร่างผอมเกร็ง แต่ดูแข็งแรง ผิวหนังเหี่ยวย่นกร้านแดดราวกับแผ่นไม้เก่า แกมีดวงตาที่ฝ้าฟางจนเกือบจะมองไม่เห็น หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบอดสนิท ในข้างหนึ่ง และเลือนรางมากในอีกข้างหนึ่ง อาชีพเก่าของลุงอินไม่ใช่ชาวประมงธรรมดา แต่แกคือช่างซ่อมเครื่องมือเดินเรือโบราณ และเคยเป็นนักดำน้ำงมหอยมุกแบบตัวเปล่า freediver ในตำนานของหมู่บ้าน ผู้ที่สามารถกลั้นหายใจดำลงไปในจุดที่ลึกที่สุด โดยไม่ต้องใช้ถังออกซิเจน แต่ตอนนี้ลุงอินใช้ชีวิตบั้นปลายกับการนั่งฟังเสียงคลื่น และเหลาไม้เพื่อทำขลุ่ยผิว จากไม้ไผ่ที่ลอยมาตามน้ำ วินิตเดินเข้าไปทักทายด้วยความสงสัย ว่าทำไมคนแก่มองไม่เห็นถึงมานั่งตากลมมืดๆคนเดียว ลุงครับ ไฟดับ ลุงไม่กลัวเดินตกน้ำเหรอครับ วินิตถามด้วยความหวังดีปนประชดชีวิตตัวเอง ลุงอินหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของแกแหบพร่าแต่กังวาน พอหนุ่ม ตาของลุงมองไม่เห็นความสว่างมานานแล้ว ดังนั้นความมืดจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับลุง และทะเลน่ะ มันไม่ได้มีไว้ให้มองหรอกนะ มันมีไว้ให้ฟังและรู้สึกต่างหาก ประโยคนั้นสะดุดใจวินิตอย่างจัง เขานั่งลงข้างๆลุงอิน บทสนทนาที่เปลี่ยนชีวิตจึงเริ่มต้นขึ้น วินิตระบายความอัดอั้นตันใจ เรื่องงาน เรื่องเสียงปริศนาที่เขาหาคำตอบไม่ได้ เรื่องความกลัวในความไม่แน่นอน เขาเล่าด้วยภาษาของนักวิทยาศาสตร์ พูดถึงความดันน้ำ คลื่นโซนาร์และความล้มเหลวของข้อมูล ลุงอินนั่งฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่ขัดจังหวะ แกเพียงแค่ใช้มือลูบไม้ไผ่ในมือไปมาอย่างแผ่วเบา เมื่อวินิตเล่าจบ ลุงอินยิ้มมุมปากแล้วพูดขึ้นว่าพ่อหนุ่ม เอ็งเหมือนคนที่พยายามจะตักน้ำทะเลใส่ตะกร้า เอ็งพยายามจะเอาความกว้างใหญ่ที่ไม่มีขอบเขต มาใส่ไว้ในกรอบความรู้เล็กๆของเอ็ง พอมันล้นออกมาเอ็งก็โกรธ พอมันมองไม่เห็นก้นบึ้ง เอ็งก็กลัว เอ็งรู้ไหม สมัยที่ลุงยังดำน้ำตัวเปล่าลงไปหามุก ลุงเรียนรู้อะไร วินิตส่ายหน้า ลุงเรียนรู้อะไรครับ เทคนิคการกลั้นหายใจเหรอ เปล่า ลุงอินตอบเสียงเรียบ ลุงเรียนรู้ว่า ยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ แสงสว่างยิ่งน้อยลงเท่านั้น และเมื่อถึงจุดที่มืดสนิท นั่นคือจุดที่เอ็งจะเห็นแสงในตัวเองชัดที่สุด เอ็งรู้ไหมทำไมคนเราถึงกลัวความมืดใต้มหาสมุทร เพราะเราชินกับการใช้ตามองโลก เราชินกับต้องเห็นทุกอย่างชัดเจนถึงจะรู้สึกปลอดภัย แต่ในความจริงของธรรมชาติ ความมืดคือผู้สร้างนะพ่อหนุ่ม ชีวิตกำเนิดในความมืดของครรภ์มารดา เมล็ดพันธุ์งอกงามในความมืดของดิน และปัญญาที่แท้จริงมักเกิดในความมืดของความไม่รู้ วินิตแย้งขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็จัดการปัญหาไม่ได้สิครับลุง ถ้าผมไม่รู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร ผมจะเขียนรายงานยังไง ผมจะป้องกันอันตรายยังไง ลุงอินหันหน้าที่มองไม่เห็นมาทางวินิตราวกับแกมองทะลุเข้าไปในใจ แล้วตอนนี้เอ็งรู้ไหมว่าเสียงคลื่นลูกต่อไปจะดังแค่ไหน เอ็งรู้ไหมว่าลมจะพัดมากกี่ครั้ง เอ็งไม่รู้ แต่เอ็งก็นั่งอยู่ตรงนี้ได้อย่างปลอดภัยใช่หรือ ปัญหาของเอ็งไม่ใช่เสียงใต้น้ำนั่นหรอก ปัญหาคือเอ็งไม่ยอมรับความจริงที่ว่า มนุษย์เราเล็กจ้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับธรรมชาติ เอ็งพยายามเป็นเจ้านายของมหาสมุทร แต่ลุงจะบอกให้นะ มหาสมุทรไม่ต้องการเจ้านาย มันต้องการแค่ผู้มาเยือนที่ถ่อมตน ลุงอินยื่นขลุ่ยไม้ไผ่ที่ยังทำไม่เสร็จให้วินิตถือ ลองหลับตาสิพ่อหนุ่ม ลองเลิกใช้สมองวิเคราะห์เสียงคลื่น แล้วลองใช้ใจฟัง เสียงที่เอ็งได้ยินจากเครื่องมือนั่น มันอาจจะไม่ใช่เสียงของสัตว์ประหลาดหรือภัยพิบัติ แต่มันอาจจะเป็นเสียงของความเงียบที่เอ็งไม่ได้ยินมานาน เสียงของตัวเองเอง วินิตนิ่งงันไป คำพูดของลุงอินเหมือนค้อนหนักๆที่ทุบลงบนกำแพงทิฐิของเขา เขาค่อยๆหลับตาลงตามคำบอก ท่ามกลางความมืดมิดของคืนที่ไร้ไฟฟ้าและไร้แสงจันทร์ เขาไม่ได้ยินเสียงโซนาร์ปิ้ง ปิ้ง อีกแล้ว แต่เขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง สอดประสานไปกับเสียงคลื่น ลุงอินพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลง คนเรานะพ่อหนุ่ม มหาสมุทรข้างนอกน่ะ มันลึกก็จริง แต่มหาสมุทรในใจเรานี่สิ ลึกกว่า ลึกลับกว่า และดำมืดกว่าเยอะ สิ่งที่เอ็งต้องทำไม่ใช่การส่องไฟไล่ความมืด แต่คือการเรียนรู้ที่จะลอยตัวอยู่ในความมืดนั้นอย่างสงบ อย่าฝืนแรงดันน้ำ ยิ่งฝืน ยิ่งเจ็บ ยิ่งดิ้น ยิ่งจม จงปล่อยตัวตามสบาย แล้วน้ำจะพยุงเอ็งขึ้นมาเอง ในวินาทีนั้นเอง วินิตเริ่มร้องไห้ น้ำตาของลูกผู้ชายที่แบกความสมบูรณ์แบบมาตลอดชีวิต ไหลออกมาท่ามกลางความมืด เขาเข้าใจแล้วว่า เสียงปริศนาที่เขาได้ยินจากก้นมหาสมุทรอาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์ของธรรมชาติ ที่พยายามบอกเขาว่า หยุดเถอะ หยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง แล้วหันมาฟังความรู้สึกของตัวเองบ้าง ความลึกลับดำมืดไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องโอบกอด หลังจากคืนนั้นเอง วินิตไม่ได้รีบร้อนกลับไปทำงานทันที เขาใช้เวลาที่เหลือในอ่าวแสงจันทร์ไปกับการนั่งคุยกับลุงอิน เรียนรู้วิธีการเหลาไม้ไผ่ และที่สำคัญที่สุด เขาเรียนรู้วิธีการนั่งเฉยๆ โดยไม่ทำอะไร ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องหาคำตอบ เขาเดินไปที่ชายหาดทุกเช้า ไม่ใช่เพื่อวัดระดับน้ำขึ้นน้ำลง แต่เพื่อสัมผัสความเย็นของน้ำที่แตะเท้า เขาเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการรู้ทุกเรื่อง แต่เกิดจากการยอมรับว่ามีบางเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ เมื่อวินิตกลับไปทำงาน เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาไม่ได้ลาออก แต่เขามีวิธีการทำงานใหม่ เขาไม่ได้มองหน้าจอเป็นแค่ตัวเลข แต่เขามองเห็นเรื่องราวเบื้องหลังข้อมูลเหล่านั้น เขาเลิกกดดันลูกทีมให้หาคำตอบในสิ่งที่ยังหาไม่ได้ แต่สอนให้พวกเขารู้จักการเฝ้าสังเกตและรอคอย ไฟล์เสียงปริศนานั้นยังคงเป็นปริศนา แต่วินิตไม่ได้มองว่ามันคือความล้มเหลวอีกต่อไป เขาตั้งชื่อไฟล์นั้นว่า The Breath of Deep และเก็บไว้เตือนใจว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์เสมอ อาการนอนไม่หลับของเขาหายไป เพราะเขาเลิกกลัวความมืดตอนหลับ เขารู้แล้วว่าในความมืดนั้นคือช่วงเวลาที่เขาจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เหมือนกับการลอยตัวนิ่ง ๆ กลางมหาสมุทรที่ลุงอินสอนไว้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณวินิตทำให้เราเห็นว่า มหาสมุทรที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ร่องลึกมาเรียนาหรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่มันคือความคาดหวังและความต้องการควบคุมที่อยู่ในใจของเราเอง เรามักกลัวความมืดมิดของอนาคต กลัวความไม่รู้ กลัวความผิดหวัง จนเราลืมไปว่าชีวิตก็เหมือนกับมหาสมุทรครับ มันมีทั้งวันที่คลื่นลมสงบ และวันที่พายุโหมกระหน่ำ เราไม่สามารถสั่งให้ทะเลหยุดคลื่นได้ แต่เราสามารถเรียนรู้วิธีที่จะลอยคอ หรือสร้างเรือที่แข็งแรงเพื่อโต้คลื่นเหล่านั้นได้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมบทเรียนจากลุงอินนะครับ บางครั้งการมองเห็นที่ชัดเจนที่สุด ไม่ได้ใช้ดวงตา แต่ใช้หัวใจในการสัมผัส หากวันนี้คุณกำลังเผชิญกับปัญหาที่มืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ ลองหยุดวิ่งวุ่น หยุดส่องไฟฉายไปทั่ว แล้วลองนั่งนิ่ง ๆ อยู่กับความมืดนั้นสักพัก ปล่อยวางความอยากรู้ ปล่อยวางความอยากชนะ แล้วคุณอาจจะได้ยินเสียงคำตอบที่ดังก้องมาจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณคุณเอง คำตอบที่บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรุ่งเช้าก็มาถึง ขอให้มหาสมุทรในใจของทุกท่าน สงบและงดงาม แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องเล่าลี้ลับในตอนนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ